ครับ เออสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่ผมสแควร์เหมือนเดิมครับ ไม่ได้อยู่ในเกมเป็นเกมแน่นอนครับ ดูจากบรรยากาศก็น่าจะรู้นะครับ ใช่ครับ วันนี้เราจะมาเป็นฝึกการเป็นนักฟุตบอลตอนเที่ยงคืนกันนะครับ ไปไปเราจะมาเริ่มเล่นฟุตบอลกันครับ ตอนเที่ยงคืน ก็ครั้งนี้ผมมาคนเดียวครับ ไม่มีใครครับ ก็ก็เล่นคนเดียวไปก่อน อ่าก็ skin อาจจะดูแปลกหน้าแปลกตานิดหน่อยครับ <laughs> ก็ก็น่าจะเห็นคลิป คลิปคลิปเอ่อก่อนหน้านี้แต่ผมจะพูดกันคลิปอะไรไปดูเองกันเอามาละเว้ย <laughs> อย่าอย่าสนใจข้างบนนะ โอเคครับ อุ้ย บอลนดอเออเออใช่บอลนดอใช่ป่าวะหมายว่าอะไรวะ บอลลงดอใช่ไหมเออ น่าจะเป็นเหมือน secret มั้ง อะไรวะตะกี้คือตะกี้ผมคืออ่านเออคุณพร้อมจะเล่นฟุตบอลในคืนนี้ไหม พร้อมอยู่แล้ว โอเคงั้นตามฉันมา พยายามเปิดประตูหน่อยสิ ได้เลย เอองั้นเทิร์น Open the gate ปีนก็ได้นะไม่ต้องเปิดก็ได้ ได้ไหม รู้สึกมันจะงอกนะ เออใช่มันงอกจริงด้วย แต่แต่มึงไม่โดดมา เนี่ย แค่เนี้ยโดดมาได้ไง <coughs> งั้นตามฉันมา ไปไหนอะบ๊อบ มันก็กระโดดเข้าได้ไม่ใช่เหรอไอ้บ๊อบ รู้สึกตรงนี้จะอ่อนแอนะ คือตรงนี้มันจะดูไม่ค่อยแข็งแรง พยายามพังเข้าไปดิ พังทำไมวะ มันกระโดดได้ไอ้บ๊อบเอ้ยเดี๋ยวไว้ <laughs> โอ้มันง่ายขนาดนี้เหรอเนี่ยยอดยอด นี่ไอ้ไอ้ไอ้บ๊อบวิถีโจรอะ โอเคงั้น มาเริ่มเคลื่อนที่กันเลยวะ หรือเรื่องเว้งบอลมีบอลวางอยู่กลางสนามครับ อย่างนี้ต้องทำอะไรครับ เตะบอลเตะบอลเตะไม่ได้อีก ใครทิ้งมันไว้ที่นี่ ไม่รู้เหมือนกัน คุณช่วยทำความสะอาดก่อนได้ไหมโอเคโอเค ทำความสะอาด มีเจ็ดจุดโอเคจัดไปไอ้บ๊อบเอ้ยไม่มาช่วยทำความสะอาดหน่อยวะ ไอ้บ๊อบไอ้เวน มันก็ปล่อยให้กูทำอยู่คนเดียวหน่อยไอ้บ๊อบ โอเคเรียบร้อย มันดูดีขึ้นเยอะฮะ เราควรที่เอาขยะไปทิ้งข้างนอกก่อนนะ ที่ถังขยะ นี่ใช่ไหมโอเค เรียบร้อย อ่ะ มาเริ่มเล่นได้อย่างบ๊อบ รู้สึกว่ามันจะขาดไอ้สีขาวน่าจะลายตรงสีขาวนะ เราต้องซ่อมมันก่อน โอเค มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ ผมสงสัยว่ามันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ รีแพร์คือมันคือมันกะเอาไม่ได้เหรอผมว่าน่าจะกะเอาได้นะเนี่ยไอ้ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องมี เอาจริง <coughs> เออจะว่าไปมันซ่อมยังไงวะ มันเหมือนแค่เอาเทปไอ้ตัวมาแปะไว้อะ เราจะไม่สนใจกัน มันเป็นแค่เกมนะ โอเคครับ เรียบร้อย ในที่สุด มันก็ได้เวลาเล่นสักที มา มา เพวิทบ๊อบ มามามา เอาไอ้บ๊อบเอ้ย ไอ้สัส ไอ้บ๊อบ ไอ้ ไอ้ ไอ้บ๊อบมันไม่ได้อย่างนั้น อ๋ออ๋อ โอเค โอเค เตะบอล เตะ อุ้ย มามามา โอเค โอเค ใครโทรมาวะ โอ้พ่อ ใช่ครับ ผมกำลังอยู่ในห้อง โอ้ดีเลย โกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ใช่ครับ ผมกำลังเรียนอยู่ โอ้ อยู่ในห้องเรียนฟุตบอล สุดยอด บายบาย เมื่อกี้พ่อเองพูดเอาว่าอะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่องเลย โอเค มันไม่ใช่ปัญหานะ เรามาเล่นกันต่อดีกว่า เตะ อะไร อะไร อืม โอ้ไม่นะ รู้สึกว่าพลังงานจะหมด นั่นใช่ไหม ที่ที่เราไปแก้อะ โอเค เราควรออกไปข้างนอกแล้ว ควรไปเช็คหน่อยไหม ฉันรู้สึกกลัว โอเค โอเค มามา มันจะไปมีอะไรได้ไงวะ เราอยู่ในเมือง มันไม่มีผีหรอก โอเค ซ่อม โห คือมึงต้องไปจบที่ไหนมาเนี่ย ซ่อมไฟได้ทั้งเมืองอ่ะ
โอ้ hello there.
โอ้ย โอ้ย ใครวะ โอ้ไม่นะ เสียงอะไร เราต้องหาลูกบอลอันใหม่ แล้วแล้วลูกบอล เตะไปไหนอะ ใคร Discord อะไรมาวะเนี่ย เว็บไซต์ อะไรวะ มันแปลว่าอะไร building and next football field อ่ะตามฉันมา โอเค โอเค มามาจะไปไหน ไอ้บ๊อบ ไอ้บ๊อบ จะเดิน จะเดินแบบนี้ทำไมวะ เดินเฉียงไปก็ได้นี่ เออ มามา อืม อะไรวะ บ๊อบ I'm coming for you dad อะไรวะ น่าจะมีบอลอันใหม่อยู่ข้างในนะ อยู่ในตึกแบบนี้ ไอ้บ๊อบ พ่อมึงอ่ะพ่อมึงตามกลับบ้านแล้ว มันคือโน้ตใช่ไหมใช่ มึงเห็นเป็นอะไรอะ Must be another Bob น่าจะเป็นคนละบ๊อบนะ เออจริงจริงจริงมันน่าจะเป็นคนละบ๊อบ เอ้ยไอ้บ๊อบรอด้วยอุ้ย โอ้ยมันมืดมากเลยต้องหาสวิตช์เปิดไฟ ไอ้บ๊อบตะกี้พ่อเองบอกว่าวะ มามามา เอาบอลเอาบอลเอาบอลอันนี้ดีกว่าทุยไม่ใช่นี่นี่นี่อุ้ย golden ball มามา ครบหกอันแล้ว เอาบอลมามามา ไปไปไป ไอ้บ๊อบเร็วเร็ว เอาจริงถ้าสมมติมันเล่นกันสองคนคู่แบบเล่นน่ะจุดโทษนะ แต่นี่มันเล่นอะไรของมันวะเนี่ย เล่นเตะบอลไปมา ไอ้บ๊อบเอ้ย ฮัลโหลพ่อ โอ้มันไม่ดีเลยเออพ่อพ่อเองน่าจะโมโหว่าเออแต่เอาเล่นต่อดีกว่าไอ้ของมันวะ โอ้ยทุกอย่างก็จะซวยไปตกที่กูคนเดียวเนี่ย กูเล่น experience มาบ่อยแล้ว ทุกอย่างจะตกที่กู ไอ้ผู้เล่นน่ะซวยสุดอะ ไอ้บ๊อบมันแปลกๆนะแต่มันนานแปลกๆวะโอ้ย โอ้ย
Oh, hello there!
วิ่งวิ่ง วิ่งโดนพ่อไอ้บ๊อบนี่วะ เอาแล้วพ่อบ๊อบมันจะตามกูทำไมวะ โอ้คุณหนีออกมาได้ แม่ ปล่อยบ๊อบเอาไว้ โอเค อืม เออมันจบเลยใช่ไหม เออน่าน่าจะน่าจะจบอ่ะโอเคครับเออจบละเออจบแบบงงๆก็ ก็ขอบคุณที่รับชมครับไปอ่ะบาย